มันเดือนไหนล่ะพี่น้อง ทุเรียนผมก็ยัง ซอแท่งดอกอีกอยู่เนี่ย มันสิเข้า มันเมษาไปหาพฤษภาแล้วเพิ่นยังแท่งดอกอีกอยู่ เนี่ยครับเนี่ย แท่งดอกคักๆนี่แหละเนี่ย แต่ก็ จักเพิ่นสิออกมาได้หรือบ่ได้บ่รู้ อืมง่าหนึ่ง โอ้แท่งดอกนี่ก็แม่น ถ้าออกนี่ก็ดอกที่สามน้องสามแล้วนี่ ถ้าออกมาจับมาได้ เอาซุ่มที่เหลือนี่ดอกสองนี่ก็ยัง ก็ยังบานอยู่ กำลังสิจับก็มีที่เทิง เออแปลกไหมปีนี้ ปีแรกๆสำนะไม่เคยเห็นเนาะปีแรกๆปีเป็นดอก ปีเพิ่งเห็นดอก เนี่ยม่วนลน นะครับเนี่ย ติดหน่วยหน่อยๆ เนี่ย อันนี้ติดก่อน มากินหน่วยครับดอกนั้นโพดแล้วละ พันยังสิออกใหม่อยู่ บ้าดอกแล้วครับผมว่า ฉีดยาอย่างเนาะผิด เบิ่งครับ แต่ก็กล่องบ่ค่อยชัดปานใด กล่องซูมบ่ได้ เออ แต่ว่ากระดอกคักๆอะเนาะผมว่า เนี่ย ดอกคักๆล่ะนี่